กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยด้านน้องตังทอนเด็กดีวันนี้ผมจะ ไม่ได้มาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่าอะไรฟัง วันนั้นใช่ไหมครับจำได้ไหมครับที่ผมพากย์โจโจ้ตอนจบอะครับ คือตอนนั้นเนี่ย ผมโดนลิขสิทธิ์เว้ย ผมก็เลยลบโจโจ้ ตอนจบออกไปนะครับ โดนลิขสิทธิ์เลย อ่ะ ถ้าคุณคุณคิดว่า น้องๆ น้องจะเล่นไซเคิลนัสซิสเกตเหรอ ถ้าคุณพูดอย่างนี้ คุณคิดผิดนะครับผม วันนี้เรา เราจะ ไม่ได้เล่นเกมเหมือนเดิม อืมเข้าเพลสโตนมา ไหนวะหนึ่งจุดศูนย์ โอเค โอเค โอเคนะครับ กูก็จะ อืม เหี้ยอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะ โอ้ โอเคนะครับ อืม อืมวิดีโอ อือหือ กูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ก็อยากเล่นอยู่หรอกแต่ ผม กลัว ปัญหา และ และผู้คน ยัง ค้นหา นะครับ ภาพ อือหือ มีไฟในด้วย อือหือ นี่นะครับ อีก เกมนี้ อันเนี้ย ผม ผมใจนี่ อันเนี้ยไม่ใช่ไซโกโนซิโตกะนะครับผม มันมีชื่อว่ายานาเระ ไซโกไม่ใช่ยานาเนะโนซิโตกะนะครับผม ถ้าคนที่ดูช่องคนอื่นเขาเล่นไปอ่ะ คุณก็จะรู้ว่าเขา หัวร้อนมากแค่ไหน ดู โอเค เราเข้า YouTube มา
We are playing Saiko no Sutoka. So, not a gameplay or anything.
อืม
Um, the developer just
โอเค อืม โอเคนะครับ ในวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ